สวัสดีค่ะทุกคน mintan ดิ๊งด่องนะคะ วันนี้ mintan จะมาอัปเดตสภาพบ้านคฤหาสน์หลังใหญ่ หลังจากที่mintan อยู่บ้านคนเดียวมาเป็นปีนะคะ ไม่มีการจัดฉากใดๆเลยนะคะ mintan อยู่ยังไงก็ถ่ายให้เห็นอย่างนั้นเลย เดี๋ยวไล่จากหน้าบ้านไปนะคะ นี่หญ้ารกไอ้พวกนี้มันเกิดขึ้นเองนะทุกคน mintan ไม่ได้ปลูกนะ ไม่ได้ถอนจนตัวสูงขนาดนี้เลย อันนี้พีคกว่า ต้นไม้ที่mintan ตั้งใจซื้อมาประดับเสาบ้านไว้ น้องน่าจะอยู่ช่วงผลัดใบนะคะทุกคน ผลัดใบแหละ กิ่งมันกรอบแล้ว ทุกคนอย่าตกใจนะคะ คือมินตันอยู่คนเดียวอ่ะ อยู่คนเดียวแล้วก็ไม่มีเวลาทำงานบ้านเลยพอพร้อมแล้ว ไปแล้วมีนามิมารับด้วย อันนี้คือของที่mintan เอามาลอง มาลองแล้วก็ไม่ได้เก็บ คือเราสั่งมาแล้วเราก็ลองแล้วก็ส่องกระจกไปด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เก็บ อันนี้ก็เป็นวิกใหม่ที่mintan สั่งทำมา นี่ตัวละครอะไรทุกคนไม่รู้หรอก ทุกคนไม่รู้หรอก ให้ทายว่านี่คือตัวการ์ตูนของอะไร อันนี้คือmintan ไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ตรงไหนอะทุกคน mintan ก็เลยเอาวางไว้ตรงนี้ ก็คนมันไม่มีเวลา ขนาดซื้อน้ำมายังยกมาไว้แค่ถึงตรงนี้เลย <laughs> มันหนักเหนื่อย ไม่ไปถึงตู้เย็นด้วยนะ คอนเทนต์วันนี้นะคะ mintan จะหาแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง หาเป้าหมายในการใช้ชีวิตนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็เพื่อให้คนดูส่งให้คนดูด้วย โอเค อันดับแรกยกน้ำไปก่อนเลยไหม <laughs> ไม่อยากให้ดูห้องครัวเลย
ขออนุญาตแทนนะครับ
โอ้ เราจะอวดโวยไม่ได้ เราต้องหาเป้าหมายในชีวิต ตู้เย็นอีก
จริงใจเรียวๆไงที่คุณบอกคนดูอะ
โอเค ก็ปกติปะ บ้านคนอื่นก็เป็นเงี้ยแหละ ใช่ไหมทุกคน
ทุเรียนนี้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อะ
วันที่ยี่สิบหกเดือนหก อ่ะทิ้งทิ้ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อะไร
ขวดโซจู
ไม่ อันนี้ขวดของไอ้ไหมนะ ไอ้ไหมมันมาบ้าน ไหมเห็นคลิปนี้แล้วมาคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าของเอง เดี๋ยวคนเข้าใจmintan ผิดหมด mintan อยากให้ทุกคนเข้าใจmintan นะคะ ไม่ใช่ว่าmintan ไม่ทำอะไรเลยนะ แต่คือสองสามวันที่ผ่านมาmintan ก็ยุ่งมาก มีเวลานอนแค่วันละไม่กี่ชั่วโมงเอง แล้วคือแบบmintan เห็นคอมเมนต์นะว่าแบบพี่mintan เครียดไหมคะเวลาเจอดราม่าอะไรเงี้ย ก็เครียดค่ะทุกคน แต่ว่าก็ผ่านไปได้นะคะ เพราะว่าmintan ก็ได้กำลังใจจากพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคน แล้วก็mintan มีแนวคิดที่ว่า relax and play นะคะ งานของmintan จะต้องมอบรอยยิ้มแล้วก็ความสุขความสนุกให้กับทุกคนนะคะ ต่อให้มี เรื่องเครียดแค่ไหนก็ต้อง relax and play relax and play relax and play บางทีก็คิดนะว่าเออจริงจังบ้าง relax เกินนั่นแหละค่ะทุกคนเราต้องอย่าไปจริงจังกับทุกเรื่องนะคะ มันเลยทำให้มินตันผ่านมาได้ค่ะ น้องๆอาจจะงงนะชีวิต relax and play คืออะไร relax and play ก็คือการที่เราแบบว่าสนุกสนานในตอนที่เราทำงานไปด้วย ช่วงนี้ติดเกมนี้ค่ะ Maple Story R เล่นมือเดียวไง เป็นเกมแนวตั้ง แบบมันทำงานบ้านไปด้วยได้คิดงานไปด้วยได้ก็เลยถนัดเล่นนะฮะเลยแยกขยะไว้อยู่นะ เห็นเราเป็นคนแบบนี้เราก็แยกขยะนะฮะ นี่ อันนี้ขวดน้ำแยกไว้ อันนี้ขยะ ติดเกมคือติดจริงๆนะคะทุกคนคือแบบจับนี่แวะและ โอ้ได้รับของด้วย อันนี้น้องก็วิ่งบอทให้มินตันอยู่นะคะ ที่สำคัญเป็นเกมระดับตำนานนะคะทุกคนนี่มีใครจำน้องเห็ดสีส้มนี้ได้บ้าง นี่ลิขสิทธิ์แท้จากเกม Maple Story R ดั้งเดิมสมัยที่มินตันเด็กๆเลยนะคะ เกมเขามีอาชีพให้เราเลือกเล่นเยอะเลยที่สำคัญเวลอัพไวมาก ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ แผนที่ monster หรือว่าเพลงประกอบฉากเนี่ย ทุกอย่างมันทำให้มินตันนึกถึงอดีตเลยค่ะทุกคน เหมาะกับการใช้ชีวิตช่วงนี้ของมินตันมากที่แบบ มันทำให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาคิดเครียด ช่วงเวลาน่าเบื่อนี้ให้มันสนุกขึ้นได้ ปล่อยบอทแป๊บเดี๋ยวพาขึ้นไปดูห้องข้างบนดีกว่าพาไปดูว่า มันน่าอายแค่ไหน ไปท่องไว้เลยนะคะ คือคนเราจะใช้ชีวิตแบบเคร่งเครียดวิ่งตามความฝันอย่างบ้าคลั่งก็ไม่ได้นะคะ ชีวิตมันต้อง balance ค่ะทุกคน มาเล่นเกมไปด้วยทำงานไปด้วยพร้อมกับมินตันนะคะ อันดับแรกเลยหน้าห้องก็ ผ้าห่ม <laughs> หนูเอาออกมาไว้ว่าจะเอาไปซักก้าแต่ก็ ยังไม่ได้ซัก โอ้โห เอาจริงๆมินตันควรจะไปจัดให้มันรกน้อยกว่านี้ไหมอะทุกคน คือมันจะเลียวไปไหมอะ ทุกคนไอเด็กๆมันขนขยะออกมา มินตันเริ่มเครียดกับ ความอายความซกมกของตัวเองแล้ว ทุกคนให้คะแนนห้องรกมินตันกี่คะแนนนะคะ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ รับสมัครแฟนที่ทำงานบ้านเก่งๆค่ะ มาทำความสะอาดบ้านทั้งหลังยกใหญ่ เริ่มกัน ขวดน้ำเลยอันดับแรกโอ้โห มียันซอกเลยว่ะ เพิ่งสังเกต เราไปไว้ก่อนเนาะ ค่อยมาเอาอีก อันนี้คือของเอาไว้รองแมวนะคะตอนน้องเด็กๆ น้องเลือกมาแล้วก็กัดยับเลย นี่คือตัวการ อัปเดตน้องแมวอย่างย่อยสองเดือนกว่าแล้วครับผม <laughs> มินตันจะจัดตรงนี้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพบ้านหลังจัดแต่งกัน พร้อม เราต้องเอาขยะไปทิ้งนะฮะ ไปเอาไปทิ้ง <laughs> เอาตัวเองไปทิ้ง ทำไมปล่อยให้ห้องรกขนาดนี้อ่าไอ อย่ากดให้แม่สิ ไม่ต้องกดให้แม่หรอก มันปล่อยบอทอยู่ลูก เริ่มจากเอาลูกแมวไปขายก่อนเลย ตัววุ่นวายเลยเนี่ย ทุกคนคิดว่ามินตันจะทำเสร็จไหมวันเนี้ย คนก็ทำแมวก็ลื้อ ตะเด มินตันเก็บห้องเสร็จแล้วค่ะ <laughs> นี่ผ้าปูที่นอนดู มินตันก็นอนกับแมวนะคะทุกคืนเลยขอกำลังใจหน่อยอุตส่าห์ทำความสะอาดห้อง แมวเมินนี่นะคะทุกคนตอนที่มินตันปล่อยบอทไว้นี่เราก็ได้รับไอเทมมากมายเลยแต่ว่าต้องคอยมาเก็บด้วยนะเพราะว่ามันมีกระเป๋าเต็มด้วยนี่เดี๋ยว present ห้องน้ำต่อ นี่ห้องน้ำห้องน้ำนี่ห้องน้ำ
present ห้องน้ำโอ้โห มันมีความเป็นระเบียบขึ้น
ใช่เดี๋ยวมันก็รกอีก <laughs> อันนี้มินตันเอาเครื่องสำอางมาแต่งหน้าในห้องน้ำนะฮะเดี๋ยวใกล้เวลาออกกำลังกายกินข้าวแล้วนะคะ ตามมาห้องต่อไปนี่เป็นไงบ้านมินตันโอ้โหบ้านมินตันพอเก็บแล้วก็โล่งน่าอยู่สวยนะฮะแมวตามมาด้วยทุกคนมินตันเปิดห้องไว้อุ้ยลงบันไดไปแล้ว อันนี้โซโลนะฮะโซโล ลงบันไดน่ารักมากเลยทุกคนดูขาน้องดิความสั้นนี่กี่เซนติเมตรวะเนี่ยเอ้ยมีเบรกด้วยตกใจกล้องจุดต่อไปนี่มันก็จุดใหญ่เหมือนกันนะ ยังอยู่สภาพเดิมยังไม่ได้ไปไหนเลย
ใหญ่ไม่ห้องครัวครับ
ไม่ <laughs> Oh no no
สองวันที่ผ่านมา ใช่ไหม
<laughs> สองวันที่ผ่านมาไปทำงานบ้านกันเดี๋ยวมินตันเคลียร์ของในตู้เย็นโชว์เลยนะคะบอกเลยว่าทิ้งซะส่วนใหญ่
มือหนึ่งจัดของมือหนึ่ง เล่นเกม
ใช่ครับ Relax and Play ไงกี่วันแล้ววะเนี่ย ดูจากการแห้งแล้ว หนึ่งเดือนเป็นอย่างต่ำ <laughs> นี่คือจานที่เราจะต้อง ล้างในวันนี้นะฮะ มินตันปล่อยบอทแล้วก็ตั้งค่าเสียงเอฟเฟกต์เบาลงเพื่อที่จะได้ฟังเสียงเพลงได้ชัดขึ้นนะคะคือเพลงเขาแบบทำให้รู้สึกว่านึกถึงสมัยก่อนตอนเรายังเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ทะแดนนี่เป็นไงพอจัดระเบียบแล้วก็ เรียบร้อยนะคะนี่เป็นไงจานก็แบบระเบียบเรียบร้อยตู้เย็นก็ เสร็จแล้วอันนี้จำเป็นนะของจำเป็นของจำเป็นแล้วก็นี่ห้องดูทีวีของเรา เคลียร์ <laughs> ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วโอ้โหเวลาทำความสะอาดบ้านนี่เวลาผ่านแป๊บๆสองชั่วโมงสามชั่วโมงถึงเวลามินตันออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแป๊บขอแปลงร่างแป๊บนะคะแปลงร่างพา โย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  นี่ชุดออกกำลังกายของมินตัน service ไหมคะเออนี่จัง <laughs> เขินอะไปเดี๋ยวไปออกกำลังกายกัน ห้องฟิตเนสนี่ไม่ค่อยรกนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน คือไม่ค่อยได้เข้ามาออกกำลังกาย เวลาเราออกกำลังกายหรือว่าทำงานบ้านอะไรเงี้ยเราก็ใช้มือเดียวเล่นเกม MapleStory R ได้ มันชิลอะ เนี่ยนี้เราออกกำลังกาย ขาไปแล้วก็มือว่างก็ เล่นนะฮะ โอ้ทุกคน level up แล้วอะในเกมแป๊บเดียว level up แต่ว่าในชีวิตจริงกว่า level จะ up นะคะเฮ้ยมันเหนื่อย mintan ก็เลยชอบเล่นเกมแบบง่ายๆ สบายๆ คลายสมองไม่ยากนะคะ คือวัยรุ่นยุคนี้มันไม่สบายเลยนะทุกคนต้องทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย หาความรู้ใหม่ไปด้วย ไหนจะต้องแข่งขันกันทางโซเชียลอีก ดังนั้นเราก็ต้องหาเกมที่เล่นง่ายสบาย support ชีวิตประจำวันของเราไปด้วยได้นะคะ mintan อะเจอแล้ว แล้วก็ติดด้วย จริงๆ แล้วอ่ะmintan ตั้งใจว่าจะทำกิจวัตรประจำวันให้เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำเลย <laughs> คือตอนที่ซื้อบ้านอ่ะตั้งใจว่าจะแบบเนี่ยฉันจะออกกำลังกายเสร็จแล้วฉันก็จะมาอบซาวน่านะคะจะมาอบซาวน่าโชว์ทุกคนแต่ไม่ได้แก้ผ้านะ นี่มาดูบรรยากาศข้างใน โอ้โห ดูมีความญี่ปุ่นมากไฟนี่ต้องเป็นสีส้มเหลืองแบบนี้นะ มันจะได้มีความญี่ปุ่นที่มันแบบ กระทบกับสีไม้อะไรเงี้ย แล้วก็นี่ อันนี้คือให้ความญี่ปุ่นมาก เขาเรียกว่ากระบวยญี่ปุ่น <laughs> กระบวยญี่ปุ่นกับถังญี่ปุ่นนะ การอบซาวน่าเนี่ยเขาบอกว่าช่วยคลายเครียดนะคะ เกมที่mintan เล่นอยู่ก็ช่วยคลายเครียดนะคะ ในโซเชียลคำพูด toxic เนี่ยมันมีเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความกดดันในการใช้ชีวิตหน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบ mintan ก็เลยพยายามจะใช้วิถีชีวิตแบบ relax and play โดยการเล่นเกมคลายเครียด แล้วก็หาอะไรทำให้คลายเครียดนะคะ เดี๋ยวmintan ปล่อยบอทไว้ข้างนอก ความจริงตอนที่ห้องมันเริ่มร้อนแล้วmintan จะเปิดตรงนี้ แล้วก็เอามือถือออกไปตรงนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไร เดเดเด เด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  เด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 ไม่อยู่ตรงนี้ได้ยินหมดละ
เอาไม้ออกมาด้วยเดี๋ยวมันร้อน
ซาวน่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทำอะไรที่คลายเครียดกันต่อนะคะ ทุกคนนั่นก็คือการแช่น้ำที่อ่างจากุชชี่ แล้วก็ปล่อยบอทไปด้วยนะคะที่สำคัญคือขาดไม่ได้เลยเจ้านี่ มันจะทำให้อ่างจากุชชี่ของเรามีฟองนะคะทุกคน นี่ปล่อยบอทไปด้วย ตั้งไว้ตรงนี้
คุณคุณกำลังจะคุณกำลังจะทำอะไรกับคลิปนี้
หนึ่งสองสาม
เคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
ไปเร็ว อุ้ยทุกคนอุ้ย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 มันมันมันละลายแล้วมันละลายแล้วว่าว้าวอ่างจากุชชี่เขาก็จะมีเครื่องตีฟองแบบนี้นะคะทุกคน Relax and play และปล่อยบอท อุ้ยทุกคน นี่นี่มีหมอนให้ด้วย คือสาเหตุที่มินตันไม่ค่อยได้ใช้อ่างจากุชชี่หรือว่าเครื่องอบซาวน่าอะไรเงี้ย เพราะว่าทำงานเสร็จก็แบบเหนื่อยมาก ออกกำลังกายได้นี่ก็เต็มกลืนแล้วนะทุกคน คือแบบสลบอย่างเดียวเลย เราก็เลยอยากเล่นเกมที่มันง่ายๆ สนุก ปล่อยบอทไป แล้วเราก็นอนแช่ แต่เกมเขาไม่ได้มีแค่ปล่อยบอทนะคะทุกคน คือเขามีให้ล่าบอสลงดันอะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลยนะ เขามีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะทุกคน ระบบสัตว์เลี้ยง คือเราสามารถอัปเกรดวิวัฒนาการของสัตว์เลี้ยงเพื่อที่จะมาช่วยเราสู้ได้นะคะ ตัวละครหนึ่งเนี่ยคือเราสามารถพาสัตว์เลี้ยงไปด้วยได้เจ็ดตัวนะคะ เพราะฉะนั้นระบบสัตว์เลี้ยงสำคัญมากค่ะ และยังไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มีระบบ community มีระบบบ้านเห็ดน้อยด้วย บ้านเห็ดมินตันชื่อว่าดิ๊งด่อง มีการจับคู่ทีมทีมผจญภัยหรือที่เรารู้จักกันว่ากิลด์นั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็เรายังสามารถต่อสู้แบบมินิเกมได้ด้วย โอเค เดี๋ยวมินตันอาบน้ำแบบจริงจังและ พวกเจ้าน่ะออกไปข้างนอกเลยนะ ออกไปเลย เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันนะคะที่รัก ตอนนี้เวลาตีสี่แล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้ว อันนี้เป็นโต๊ะทำงานของมินตันนะคะ ของก็จะรกๆหน่อย ก็จะมีพวกดินสอสีเต็มเลย เป็นอุปกรณ์วาดรูปนะคะ วันนี้ก็เลยต้องจัดสักหน่อย มินตันจะสเก็ตรูปโชว์สักภาพดีกว่า เอาเป็น fan art เกม MapleStory R นะคะ เดี๋ยวมินตันจะวาดน้องเห็ดนะฮะ นี่น้องเห็ดนะคะ อันนี้มินตันจะวาดเป็นแบบลายเส้นของมินตันนะคะทุกคน <laughs> ไม่ได้วาดนานเขิน <laughs> มินตันเคยบอกว่าอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนใช่ไหม แล้วก็มินตันก็เคยทำเพจด้วยนะ ตอนนั้นคือรู้สึกว่าชีวิตเจอดราม่าหนักมาก ผู้ใหญ่ที่นู่นเขาไม่เข้าใจนะคะว่าเพจคืออะไร มินตันเจอคุณครูเรียกมาให้หยุดทำเพจ เพื่อนไม่พอใจว่าแบบไม่สวยดังได้ไงวะ แบบรุ่นพี่ให้ออกจากนาฏศิลป์อะทุกคน ตอนนั้นแบบโอ้เลิกทำเพจดีไหมวะเนี่ย แล้วก็มีแอบคิดนะคะ แต่ก็แบบลุยต่อ คือคิดดูทุกคนถ้ามินตันหยุดตั้งแต่ตอนนั้นอะก็คงไม่ได้คุยกันแบบนี้หรอก <laughs> โดนอาจารย์เชิญผู้ปกครองอะคือมันไม่ใช่เรื่องเล็กอะทุกคน เราก็ผ่านชีวิตดราม่าอะไรมาเยอะนะคะ ฝากเกม MapleStory R Evolution ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ เป็นเกมแนว อาร์ พี จี ที่ได้รับลิขสิทธิ์แท้จากค่าย Nexon ค่ะ เกมเขามีรูปแบบ Level Up แบบใหม่นะคะ เราสามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาเลย และมีจุดเด่นตรงที่รูปแบบ gameplay auto ที่เล่นง่ายเล่นสบายนะคะ แต่ก็สนุกค่ะ มีการจัดทีมตี monster ด้วยนะคะ มีแฟชั่นแต่งตัว ถ้าทุกคนลงทะเบียนล่วงหน้าตอนนี้ทุกคนก็จะได้รับชุด costume Zakum limited แล้วก็สัตว์เลี้ยงระดับ เอส เอส อาร์ ด้วยนะคะ อย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วก็ติดตาม Official Fan Page กันนะคะทุกคน เดี๋ยวมินตันทิ้งลิงก์ไว้ที่ Description ค่ะเด้เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเห็ดชมครับ เป็นตัวละครมัสคอตหลักของ MapleStory R เลยครับผม เหมือนเราจะยาวกว่านะ <laughs> ผอมกว่าหน่อย นี่มินตันวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ นี่เป็นไง ภารกิจเคลียร์บ้านเก็บบ้านของมินตันก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไง โล่งทุกห้อง น้องแมวนี่อยู่ห้องนี้นอนกับมินตันตลอดเลยนะคะ โอ้โห โอ้สี่ตัวเลย <laughs> ปกติไม่เคยอยู่กันขนาดนี้ มินตันอยากจะให้ข้อคิดกับพี่ๆน้องๆที่ดูคลิปนี้นะคะ ว่าชีวิตเราอะเรามีความฝันอะไรทำไปเลย อย่าให้ใครมาหยุดเราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลัง แบบมินตันอะทุกคนถ้ามินตันหยุดตั้งแต่ตอนนั้นชีวิตมินตันก็จบแล้วฝากถึงน้องๆเด็กๆทุกคนนะ อยากจะเล่นอะไรเล่นเลยชีวิตมันต้อง relax ค่ะ และฝากถึงผู้ปกครองที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ถ้าลูกคุณยังเด็กวัยรุ่นอยู่อ่ะให้เขาได้เล่นเยอะๆเถอะค่ะ ให้ความทรงจำวัยเด็กเขามีเรื่องสนุกไม่ใช่มีแต่ความกดดัน ให้เขาผ่านพ้นช่วงวัยเด็กมาจนถึงวัยทำงาน แล้วเขารู้สึกว่าทำไมตอนเด็กเราไม่ได้เล่นอะไรสนุกๆแบบนี้เลย ชีวิตมันต้อง relax and play ค่ะท่องไว้คำนี้ relax and play relax and play และอย่าลืมโหลดเกม MapleStory R มาเล่นกัน บ๊ายบายค่ะ มาเนี้ยว มาเนี้ยว